Let our flag high, sky high, and bright the fire in our heart. ASEAN, we are born as one, looking over to the world. For peace our soul from the very start and prosperity to love. We dare to dream, we got to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share in the way of ASEAN.
Selamat pagi สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสัสิชินทงซูค่ะ เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนจากประเทศบรูไนดารุสลามค่ะบรูไนดารุสลามนะคะมีเมืองหลวงคือบันดาเสรีเบกาวันค่ะ ผู้นำประเทศนะคะ พระราชาธิบดี รัสนันโบเกียค่ะ ส่วนสกุลเงินนะคะ ดอลลาร์บรูไนค่ะ หรือ บี เอ็น ดี ค่ะ ส่วนภาษาที่ใช้นะคะ เป็นภาษามาเลค่ะ ดอกไม้ประจำชาติค่ะ ดอกซิงกอหรือซานชวา อาหารยอดนิยมคืออัมบูยัตค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เราแนะนำคือเมืองบินบันดาเสรีเบกาวันค่ะ แล้วก็มัสยิดทองคำอ่าลองไป search ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะมีคำอีกหนึ่งคำค่ะ มานำเสนอกันนั่นก็คือคำว่าขอโทษนะคะ ซึ่งเราใช้คำว่า Maafkan saya ค่ะ
สวัสดีดิฉัน นางสาวปุญญาพรเกียรติสมจิต เป็นตัวแทนจากประเทศกัมพูชาค่ะ เมืองหลวงของประเทศนี้นะคะ ชื่อกรุงพนมเปญ ผู้นำประเทศคือสมเด็จฮุนเซน ภาษาที่ใช้อย่างเป็นราชการนะคะ คือภาษาเขมรค่ะ สกุลเงินเรียกว่าเรียว ศาสนาที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือนะคะ คือศาสนาพุทธค่ะ ดอกไม้ประจำชาติคือดอกลำดวน อาหารยอดนิยมคืออาม็อก สถานที่ท่องเที่ยวที่จะแนะนำนะคะ คือปราสาทบรรทายศรีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปราสาทแห่งความรัก อีกสถานที่หนึ่งนะคะ คือพระเจดีย์เงิน พื้นที่ของอาคารปูลาดด้วยเงินกว่า ห้าพัน แผ่น ซึ่งสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
โรงเรียนปากิดิฉันนางสาวพรณภาเชยมี เป็นตัวแทนจากประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียนั้นมีเมืองหลวงคือ กรุงจาการ์ตา ผู้นำประเทศคือประธานาธิบดีซูซีโลบัมบังยูโนโยโน ภาษาที่ใช้คือภาษาอินโดนีเซีย สกุลสกุลเงินเป็นรูเปีย ศาสนาที่นับถือมากที่สุดคือศาสนาอิสลาม ดอกไม้ประจำชาติได้แก่ดอกดอกมูนออคิด หรือกล้วยไม้ราตรี อาหารยอดนิยมคือเมนูกาโดกาโด สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ
เกาะบาหลี ถ้ำช้างหรือกัวกาชาค่ะ ตรงนี้ก็ขอลาก่อนค่ะ Terima kasih.
สำบายดีเจ้า ดิฉันนางสาวอธิกาสิงโตงาม ตัวแทนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ เมืองหลวงของประเทศลาวนะคะ คือเวียงจันทน์ค่ะ ผู้นำประเทศคนปัจจุบันนะคะ คือประธานประเทศจุมมารีชัยสอนค่ะ ภาษาที่ใช้นะคะ ภาษาลาว สกุลเงินเป็นกีบค่ะ หรือ แอล เอ เค นะคะ ศาสนา ก็คือศาสนาพุทธ ดอกไม้ประจำชาตินะคะ คือดอกจำปา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าดอกลั่นทมหรือดอกลีลาวดีนั่นเองนะคะ อาหารยอดนิยมนะคะ ก็คือซุปไก่ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่แนะนำก็คือ เมืองหลวงพระบางค่ะ เมืองนี้นะคะ ใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำนะคะ ภาพยนตร์เรื่องสำบายดีหลวงพระบางภาคหนึ่งและภาคสองนะคะ
Selamat datang ดิฉันนางสาวสรัญญาปรินายาวนิชเป็นตัวแทนจากประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียมีเมืองหลวงคือกัวลาลัมเปอร์ ผู้นำประเทศคือสมเด็จพระราชาธิบดีตนกูอับดุลฮาลิบ ภาษาที่ใช้คือภาษามาเลย์ สกุลเงินริงกิต ศาสนาที่นับถือส่วนมากคือศาสนาอิสลาม ดอกไม้ประจำชาติคือฮิบิสคัส หรือดอกชบา อาหารยอดฮิตคือนาซิเลมัก สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญคือ ตึกปิโตรนัส เป็นตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลกค่ะ
มิงกะลาบา ดิฉันนางสาวสริตาสำลีกิจ
ดิฉันนางสาวภัคมลรุ่งรังสีทวีสุข
พวกเราเป็นตัวแทนของสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า
เมืองหลวงคือเนปิดอว์ ผู้นำประเทศคือประธานาธิบดีเต็งเส่ง ภาษาที่ใช้คือภาษาพม่า ส่วนมากนับถือศาสนาพุทธค่ะ
สกุลเงินที่ใช้คือจ๊าด ดอกไม้ประจำชาติคือดอกประดู่ อาหารยอดนิยมคือหลาเผ็ดค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่แนะนำคือพระมหาเจดีย์ชเวดากองค่ะ
กูบูสตา ดิฉันนางสาวนนุนบุญเสถียรนะคะ เป็นตัวแทนจากประเทศฟิลิปปินส์ เมืองหลวงคือมานิลา ผู้นำประเทศคือประธานาธิบดีเบนิกโน อากิโนที่สาม ภาษาที่ใช้คือภาษาฟิลิปปิโน และภาษาอังกฤษค่ะ สกุลเงินเปโซฟิลิปปินส์ ศาสนา ใช้ศาสนาคริสต์ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติ แซมปาไกตาจัสมิน อาหารยอดนิยมก็คือเมนูอโดโบ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ก็ปาลาวันและมาคาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปิยะอินทงพันธ์เป็นตัวแทนจากประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์มีเมืองมีเมืองหลวงชื่อสิงคโปร์ซิตี้ ผู้นำประเทศคือประธานาธิบดีโทนีตันเคงยำ ภาษาที่ใช้พูดนะคะ ภาษาอังกฤษ จีนกลาง มาเลย์สกุลเงิน คือดอลลาร์ค่ะ ศาสนาที่นับถือศาสนาคริสต์ อิสลาม พุทธ ฮินดู ดอกไม้ประจำชาตินะคะ คือกล้วยไม้ในตระกูลวันด้า อาหารยอดนิยม คือลักสาสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจนะคะ คือเมอร์ไลออน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุปิยาเลียงแสน เป็นตัวแทนของประเทศไทย ประเทศไทยมีเมืองหลวงชื่อกรุงเทพมหานคร ผู้นำประเทศคือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และนายกคนปัจจุบันคือนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ภาษาที่ใช้คือภาษาไทย สกุลเงินคือบาท ศาสนาคือศาสนาพุทธ ดอกไม้ประจำชาติชื่อดอกราชพฤกษ์ อาหารยอดนิยมคือต้มยำกุ้ง สถานที่ท่องเที่ยวคือ วัดพระแก้ว อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ
ซินเจ้า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันวันไข่แก้ว เป็นตัวแทนจากประเทศเวียดนาม เมืองหลวงในประเทศเวียดนาม ชื่อเมืองฮานอยค่ะ ผู้นำประเทศคือประธานาธิบดีเจืองเติ่งตาง ภาษาที่ใช้ในเวียดนามคือภาษาเวียดนามค่ะ สกุลเงินที่ใช้คือสกุลเงินดองค่ะ ศาสนาส่วนมากใช้ศาสนาพุทธค่ะ ดอกไม้ประจำชาติคือดอกบัว อาหารยอดนิยมคือปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในเวียดนามคืออ่าวลองเบ กามเอิญ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ